สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบุ๋มตอบคำถามคาใจทำไมดารามีเตียงรองรับเรียกว่าสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด -19 ทำให้ประชาชนคนไทยทั้งประเทศต่างได้รับผลกระทบกันอย่างหนักนอกจากนี้ยังมีผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆจนทำให้บุคลากรทางการแพทย์ต้องออกมาโพสต์ระบายถึงความหนักหนาสาหัสในการรับมือผู้ป่วยที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นทุกวันซ้ำทางภาครัฐยังออกคำสั่งประกาศปิดไซต์งานก่อสร้างต่างๆในพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมไปถึง4จังหวัดทางภาคใต้อย่างสงขลานราธิวาสยะลาและปัตตานีจนทำให้แรงงานพากันเดินทางกลับภูมิลำเนาทำให้ยอดผู้ติดเชื้อไวรัสในแต่ละจังหวัดนั้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและไม่ว่าสถานการณ์ไวรัสรอบไหนเข้ามานักแสดงสาวคนดังอย่างบุ๋มปนัดดาก็มักจะออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและเป็นกระบอกเสียงให้กับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนอยู่เสมอล่าสุดสาวบุ๋มก็ได้ออกมาโพสต์ภาพมาตรการของหน่วยงานภาครัฐพร้อมทั้งลงแคปชั่นว่าในที่สุดก็เหมือนที่ต่างประเทศเช่นอังกฤษที่เตียงไม่พอและต้องให้คนป่วยที่อาการน้อยนอนรักษาตัวอยู่บ้านก็แค่ยอมรับความจริงและให้เตียงโรงพยาบาลเฉพาะเคสหนักจริงๆ ICU มันแน่นมากดูแลตัวเองกันให้ดีที่สุดนะคะซึ่งหลังจากที่สาวบุ๋มออกมาโพสต์ข้อความก็ทำเอาชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ถึงเรื่องการใช้อภิสิทธิ์ชนที่ดาราเมื่อตรวจพบว่าเป็นโควิดก็จะได้เตียงในโรงพยาบาลทันทีโดยชาวเน็ตรายนี้ได้คอมเมนต์ว่าดาราพอทราบผลว่าตัวเองติดโควิดก็มีเตียงมีโรงพยาบาลรองรับทันทีว้าวอภิสิทธิ์ชนที่แท้ทรูชาวบ้านลูกอีคำอีแก้วก็รอไปก่อนดีสาวบุ๋มก็ได้เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์ดังกล่าวด้วยว่าเพราะเขาจ่ายโรงพยาบาลเอกชนโดยไม่ใช้สิทธิการรักษาหรือเปล่าไม่ไปแย่งเตียงที่มันมีไม่พอตอนนี้ก็น่าจะดีแล้วนะโรงพยาบาลมีหลายเกรดนะอย่าลืมนอกจากนี้ชาวเน็ตอีกหลายรายยังเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงคอมเมนต์นี้กันอีกด้วยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ